แฟนคลับตาลุกวาว ณเดชน์ลงภาพนี้หรือจะมีข่าวดีแล้ว หลังแฟนๆถามไถ่กันมาหลายต่อหลายครั้งว่า โปรเจกต์ละครฟอร์มยักษ์ของช่อง 3 อย่าง ลายกินรีนั้นยังคงสร้างต่อหรือพักโปรเจกต์ลงไป หลังเตรียมงานบวกกับถ่ายทำยาวนานกว่า 4 ปี ยังถ่ายทำไม่เสร็จ แถมยังต้องหยุดถ่ายชั่วคราวเพราะปัญหาเรื่องบทละคร แต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีข่าวดีให้ได้เฮ เมื่อหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะพระเอกของเรื่อง ลงภาพในสตอรี่ไอจีเป็นภาพใส่ชุดคล้ายคอสตูมของละครเรื่องนี้ จนเป็นเหตุให้ชาวเน็ตคิดว่าอาจจะไปเข้าฉากถ่ายทำมา และละครเรื่องนี้ยังเดินหน้าต่อไม่ได้พักโปรเจกต์ลงไปอย่างที่แฟนๆนึกกลัวแล้ว อย่างไรก็ตามแฟนๆคาดเดานั้นจะจริงหรือเปล่าต้องรอความชัดเจนกันอีกทีนะคะ